สวัสดีครับ วันนี้ สิบสี่ กุมภานะฮะ วันวาเลนไทน์นะฮะ ตามวัฒนธรรมของฝรั่งเขา สำหรับคนไทยก็รับเอามานะ แสดงความรักกันนะครับ ก็ไม่ได้แบ่งเชื้อชาตินะฮะ แสดงความรักกันก็ทำได้ตลอดเนาะ ก็วันวันนี้ก็เป็นวันสำคัญ <laughs> สำหรับคนที่กำลังมีความรักนะ แต่คนที่มีครอบครัวแล้วก็ทุกวันเป็นวันสำคัญอยู่แล้วนะครับ ก็หาเรื่องที่จะมาพูดก็ไม่พ้นที่จะพูดเรื่องของยาคุมฉุกเฉินนะครับ เพราะว่าอาอาจจะเข้ากับเหตุการณ์ได้นะฮะสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมสำหรับการตั้งครรภ์นะครับ ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยจะมีสองเม็ดเล็กๆนะครับสองเม็ดเล็กๆจะเป็นแบบนี้นะครับนะ การรับประทานเนี่ยจะรับประทานหลังมีเพศสัมพันธ์ทันทีนะ ถ้ามีอยู่ให้รับประทานทันทีหนึ่งเม็ด แล้วหลังจากนั้นอีกสิบสองชั่วโมง รับประทานอีกหนึ่งเม็ดนะครับ อันนี้คือการรับประทานที่ถูกต้องนะ ส่วนท่านที่ยังไม่หาซื้อหรือว่าหาซื้อไม่ได้นะ ยังมีโอกาสอีกสามวันนะ คือเจ็ดสิบสองชั่วโมง ถ้าหาซื้อร้านหนึ่งร้านใดยังไม่ได้นะ วันพรุ่งนี้มาอีกได้นะครับนะครับ ก็คืออยากจะให้ทราบไว้ก่อนว่ามันยังมีเวลาอีกสามวันนะ ที่เราจะกินเพื่อคุมกำเนิดได้ผลอยู่นะฮะ ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ปล่อยให้ตั้งครรภ์แบบไม่พร้อมขึ้นมาก็ยุ่งเหมือนกันนะครับ เจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย โอกาสที่จะตั้งครรภ์มันก็มีนะครับ ทุกอย่างไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ป้องกันไว้ก่อนนะก็กินเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกินเม็ดแรก แล้วก็หลังจากนั้น สิบสอง ชั่วโมง กินเม็ดที่สองนะครับ อาการข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นได้บ้างก็คือ วิงเวียนนะฮะ เลือดออกกระปิดกระป้อยนะครับ ประจำเดือนมาไม่ปกตินะ ดังนั้นคนที่มีการคุมกำเนิดแบบปกติอยู่แล้วเนี่ย หรือยาคุมประจำวันอยู่แล้วเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ทานเป็นแบบประจำวันจะดีกว่านะครับ ถ้าทานแบบนี้เนี่ย ฮอร์โมนมันจะรวนมากมากกว่านะครับ ส่วนสำหรับคนที่มีความพร้อมในการตั้งครรภ์เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยมีการตั้งครรภ์ลดลงมากนะครับ แล้วในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะมีแต่ผู้สูงอายุ เขาก็เลยเป็นห่วงนะ นโยบายแห่งชาติเรื่องของการทำให้มีการผลิตลูกเนี่ย ก็ยังเป็นนโยบายหลักอยู่นะครับ แล้วก็จะได้รับผลตอบแทนอะไรตั้งเยอะแยะนะ จากรัฐบาลนะครับ ซึ่งอันนี้เขาเป็นห่วงมาว่าผู้สูงอายุจะไม่มีใครดูแล <laughs> นะครับ แล้วก็มีกำลังคนทำงานก็จะไม่ค่อยมีนะ หลังจากนี้ไปอีก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีจะไม่มี จะไม่มีกำลังทำงาน นะคนไม่มีประเทศชาติจะอยู่อย่างไรนะครับดังนั้น คนที่มีความพร้อมก็ ผลิตลูกกันเถอะนะไม่เป็นไรนะครับแต่คนที่ไม่พร้อมก็ต้องใช้ยาคุมกำเนิดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางวางยาชาแนลแล้วก็ ทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
กุหลาบแดงกำลังอากำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยงดำรงความรักไว้อย่าไหลลาบัดหาเจ้า พี่ขอฝากให้เจ้าพี่ขอฝากให้เจ้า ต่างว่าบัดยามไก่ เมิดอะไรให้นางหวนส่งคืนอย่ารอช้า สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณงาม